こんにちは。タイと日本ハムです。神奈川県วันนี้นะครับผมจะพาไปทำความรู้จักกับจังหวัดคานากาวะนะครับ
ผ่านจังหวัดยามานาชินะครับ เป็นภูเขาไฟฟูจิในช่วงหน้าร้อน หุบเขาโอวากุดานินะครับ ที่จังหวัดคานากาวะเมืองฮาโกเนะนั่นเองนะครับ ที่นี่นะครับเคยปะทุมาแล้วนะไข่ต้มสีดำนั่นเองนะครับ
こんにちは。タイと日本ハムです。今日ですね、神奈川県に連れて行きます。今は神奈川県に向かっている途中です。วันนี้นะครับผมจะพาไปทำความรู้จักนะครับกับจังหวัดคานากาวะนะครับ ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยมากๆเลยนะครับ และสิ่งสำคัญเลยนะครับ เดินทางไม่ยากนะครับ เดินทางจากโตเกียวเนี่ยนะครับ สามารถไปกลับได้ในวันเดียวกันเลยนะครับ และสถานที่ท่องเที่ยววันนี้ที่ผมไปทำความรู้จักนะครับก็คือเขาโอคุดานินะครับ สิ่งที่มีชื่อเสียงในภูเขานี้นะครับ ทุกคนมาจะต้องกินเลยก็คือไข่ดำนะครับ เขาบอกว่าไข่ดำนี้นะครับ ถ้าได้กินแล้วนะครับ อายุจะยืนขึ้น เจ็ด ปีเลยนะครับ
เส้นทางที่ผมใช้เดินทางไปจังหวัดคานากาวะนะครับ จะต้องผ่านจังหวัดยามานาชินะครับ และจังหวัดยามานาชินะครับ ทุกคนจะรู้อยู่แล้วนะครับว่ามีภูเขาไฟฟูจินั่นเองนะครับ และภูเขาไฟฟูจิที่เรากำลังเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นภูเขาไฟฟูจิในช่วงหน้าร้อนนั่นเองนะครับ แต่ยังไม่มีหิมะปกคลุมด้านบนปล่องภูเขาไฟนะครับ แต่ว่าก็ยังสวยมากเลยนะครับ วันที่ฟ้าเปิดมากๆเลยนะครับ จะได้เห็นภูเขาฟูจิแบบนี้นะครับ เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ หุบเขาโอวากุดานินะครับ อยู่ที่จังหวัดคานากาวะเมืองฮาโกเนะนั่นเองนะครับ ที่นี่นะครับเคยปะทุมาแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อ สามพัน ปีก่อนนะครับ ตอนนี้ไม่ปะทุแล้วนะครับ แต่ว่าบนพื้นผิวของภูเขาไฟนะครับ จะยังมีความร้อนแล้วก็แร่กำมะถันออกมาเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งเป็นที่มาของไข่ต้มสีดำนั่นเองนะครับ ไข่ต้มสีดำนะครับ คนญี่ปุ่นมีความเชื่อว่าการได้กินไข่ต้มที่มาจากแร่กำมะถันนะครับ จะทำให้เรานะครับมีอายุยืนยาวไปอีก เจ็ด ปีนะครับ โห ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะครับ ผมต้องลองกินนะครับสักสิบฟองแล้วนะครับ
ถึงแล้วนะครับ ภูเขาไฟโอวาคุดานิตอนนี้ผมอยู่ด้านบนยอดนะครับภูเขาไฟโอวาคุดานินะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆระหว่างที่ผมเดินทางขึ้นมานะครับคือจะเห็นควันนี้นะครับปะทุขึ้นมาตลอดเลยนะครับ แต่ว่าเป็นภูเขาไฟที่ดับแล้วนะครับ การเดินทางขึ้นมาบนภูเขาไฟแห่งนี้นะครับสามารถเดินทางได้สองแบบนะครับก็คือหนึ่งก็คือแบบรถยนต์ส่วนตัวนะครับก็จะขึ้นมาตามทางที่เขาจัดไว้ให้แล้วก็แบบที่สองคือการนั่งกระเช้านะครับนั่งโรเวขึ้นมานะครับแต่ว่าแนะนำเป็นนั่งโรเวนะครับเขาบอกว่าการนั่งโรเวขึ้นมาบนภูเขาไฟแห่งนี้นะครับ จะสวยมากๆนะครับวิวข้างทางกว่าเราจะขึ้นมาข้างบนนี้ครับสวยมาก ภูเขาไฟโอวาคุดานิแห่งนี้นะครับ อยู่ที่จังหวัดคานางาวะครับ ที่นี่เคยเป็นเหมืองเก่านะครับ แล้วก็ภูเขาไฟโอวาคุดานิแห่งนี้นะครับ เคยปะทุเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วครับ โอ้โห แต่ว่าตอนนี้ดับแล้วนะครับ มีแค่ไอความร้อนนั่นเองนะครับ นี่นะครับ จุดที่เราขึ้นมานะครับ แล้วก็ตรงนี้ตรงที่เราอยู่นะครับตรงสินนะตรงนี้มีบอกเลยนะครับว่ามีทางหนีไฟด้วยว่าสมมุติว่ามันเกิดเหตุปะทุขึ้นมานะครับ ไปไปทางนี้นั่นเอง ตรงนี้เขียนว่า คุโรทามังโงะนะครับ ไข่ดำนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปกินไข่ดำนะครับ เราจะไปชมบรรยากาศรอบๆกันก่อนนะนะครับ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะ ที่นี่นะครับถือว่าเป็นแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งนะครับ ของจังหวัดคานางาวะนั่นเองนะครับ เป็นศาลเจ้าอยู่ บนยอดสุดของภูเขาคุดานิเลยนะครับ วัฒนธรรมของญี่ปุ่นนะครับ ก็คือก่อนที่เราจะขอพรหรือว่าสักการะศาลเจ้าหรือว่าวัดที่ไหนนะครับ เขาก็จะมีการชำระ ล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับ ถือว่าทำให้ตัวเองบริสุทธิ์ก่อนนะครับ ถึงจะเข้ามาสักการะได้นั่นเอง
สุดยอด ให้ลายแบบเร็ว
ซื้อมาเมื่อกี้ไอติมอะ <laughs> มันร้อนนะครับว่าล้อเวียนมันไปได้สองสองฝั่งเลยนะ ขึ้นมาจากฝั่งนี้ก็ได้ แล้วก็ลงไปอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับ สวยมากนะครับ โอคุวารานินะครับ ถ้าเรามาเราต้องมาเช็คอินตรงนี้นะครับ รูปไข่ดำนะครับเขียนว่าโอคุวารานินะครับ ตรงนี้ นี่นะ จุดเช็คอินนะครับ สี่ลูก ห้าร้อยเยนนั่นเอง อ๋อ
よんこりごひゃくえんです。
อ๋อ
ごひゃくえんの返しです。
อ๋อไข่ดำแห่งโอคุวาดานินั่นเอง คือคนญี่ปุ่นนะครับ มีความเชื่อว่ากำมะถันนะครับ มีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลยนะครับ แล้วก็การได้กินไข่ดำนะครับ ที่แช่จากกำมะถันอายุจะยืนยาวไปอีกเจ็ดปีเลยนะครับ โอ้ถ้าเป็นจริงนะ ผมจะกินสักสิบลูกสำคัญในการไปเที่ยวนะครับ มาเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ นี่เขามีเขียนตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อจะทำให้นะครับฮาโกเนะแห่งเนี้ย มันยังสวยแล้วก็คงด้วยธรรมชาติแบบนี้นะครับ ขยะให้นำกลับไปทิ้งที่บ้านนะครับ ญี่ปุ่น สำคัญมากเลยนะครับ ขยะนะครับ จะไม่มีถังขยะสาธารณะให้นะครับ ด้านในก็สีขาวปกตินะครับ เหมือนไข่ปกติเลย แต่ว่าที่ปอกจะช้าไม่ใช่อะไร มันร้อน <laughs> อัดซิปกตินั่นแหละครับ แต่ว่า มันจะสีเข้มกว่านะครับ มันจะสีเข้มกว่าไข่ปกติ ที่เราต้มนะครับ อายุยืนไปอีกเจ็ดปีนะหนึ่งลูกอ่ะ ส่วนมากก็จะเป็นโอมิยางินะครับของฝากนั่นเองน่ารักมากเนี่ย เวลาบีบออกมาแล้วมันจะเป็น เหมือนไข่มันแตกอ่ะ นี่ดิ ไม่ใช่ ที่แบบทำให้เราเสียตังค์อ่ะน่ารักมากดูดิ นี่ครับมาเมจิบะ เป็นมาชิบะนะครับ เนี่ยแค่กล่องก็น่ากินแล้วอ่ะเคลือบช็อกโกแลตหรือเปล่าแล้วเป็นขนมปังนะครับแล้วก็เป็นไส้อ่ะ ไอ้ขี้เกียจอ่ะน่ารักกว่า เอาคุโรมะเลยจ้ะ มามีคิตตี้ด้วย ลงไปด้านล่างอ่ะ สวยมากจะเห็นได้ว่านะครับด้านล่างนะครับจะมีการก่อสร้างนะครับ ที่เขาก่อสร้างแบบนี้นะครับคือ ภูเขาอะครับหน้าดินมันจะสไลด์ลงไปด้านล่างนะครับเขาก็เลยมีการสร้างไม่ให้หน้าดินมันสไลด์ลงไปด้านล่างนะครับ